หลังจากที่ควานหาผอ.คนใหม่อยู่นานครับแทนที่คนเก่าที่ลาออกจากทีมไปนั่นคือเอดูนั่นเองนะครับตอนนี้อาร์เซนอลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทันทีที่ได้ปั๊บนะครับอาร์เซนอลก็มีข่าวกับศูนย์หน้าอย่างวิกเตอร์โยเคเรสทันทีโอ้โห นะฮะมาปุ๊บทำงานปั๊บเลยนะครับวันนี้ครับเราจะคุยถึงผู้ชายคนนี้ครับนั่นก็คืออันเดรียสแบต้านะครับเขาเป็นใครมาจากไหนเก่งแค่ไหนอย่างไรนะครับและรวมไปถึงจะมาทำอะไรที่อาร์เซนอลบ้างนะครับรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับ จะใช้คำว่าเป็น Gunner Profile ก็น่าจะได้นะครับเป็น Gunner Profile เลยนะครับเป็นเรื่องราวของผอ.คนใหม่ครับผอ.แอนเดรสเบต้าครับแต่ซึ่งก็เป็นผอ.ที่จะมาดูเรื่องซื้อซื้อขายขายนะครับเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอาร์เซนอลที่แทนที่เอดูนั่นเองนะครับแล้วก็มาปั๊บนะฮะก็เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาทันทีครับเพราะว่ามีข่าวอย่างเข้มข้นหนาแน่นทันทีครับว่าอาร์เซนอลกำลังที่จะเจรจาคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสครับศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับที่ตอนนี้ทำผลงานฮอตที่สุดคนหนึ่งในเวทียุโรปนะฮะแต่ว่าจะได้หรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่งนะนะแต่ว่าเอาละมาปั๊บเนี่ยมันก็มีเรื่องราวกระชุ่มกระชวยหัวใจให้กับแฟนบอลทันทีนะครับวันนี้เลยอยากจะคุยถึงผู้ชายคนนี้หน่อยนะเดี๋ยวถามไล่เลียงทุกคนเลยแล้วกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไรแล้วก็ถามทุกคนเลยแล้วกันว่าหวังกับผู้ชายคนนี้อย่างไรบ้างนะครับนะอ่ะผมแบ่ง section ของคลิปนี้เป็นสามส่วนนะส่วนแรกก็คือประวัติคร่าวๆนะครับของคุณ แบต้านะครับว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับกับสองก็คือเรื่องราวผลงานนะครับการซื้อซื้อขายขายของเขาเนี่ยก็คงโดดเด่นที่แอตเลติโกมาดริดแหละเพราะอยู่มาตั้งสิบสองปีนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือจะมาทำอะไรที่อาร์เซนอลบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละประเด็นแล้วกันนะอ่ะฝากทุกคนกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับใครที่รักอาร์เซนอลใจทั้งใจเหมือนผมนะครับฝากกดติดตามกันแบบ สมบูรณ์แบบเลยนะผมอยากได้ทุกช่องทางนะ Facebook Youtube TikTok นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราตั้งใจทำให้คุณได้ดูกันนั่นเองนะครับว่าแล้วเรามาลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับอ้อแล้วก็คอมเมนต์ถึงเขาหน่อยนะผอ.คนใหม่ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับคุณอันเดรสแบต้าครับเป็นใครนะครับ เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลก่อนหน้าที่จะเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของอาร์เซนอลนะครับเคยทำงานซื้อๆขายๆนะครับให้กับแอตเลติโกมาดริดมาสิบสองปีเต็มนะครับผลงานมากมายที่แอตเลติโกมาดริดนะครับซื้อหลุยส์ซัวเรสนะครับซื้ออองตวนกิสมันนะครับยานโอบรักนะครับแล้วก็อีกมากมายเลยเดี๋ยวไอ้เรื่องผลงานเดี๋ยวเรามันจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็มีมี fail ไหมก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะดีนะครับแอตเลติโกมาดริดนี่ก็ในยุคสิบปีหลังมาเนี่ยที่เราทราบกันนะก็ผลิตนักเตะ คุณภาพ เข้าสู่วงการฟุตบอลเยอะโดยเฉพาะตำแหน่งศูนย์หน้านะครับดีๆเก่งๆเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริด หลายคนเลยนะครับแล้วก็ผลงาน มันก็ไปถึงในสนามแหละนะครับทำให้แอตเลติโกมาดริดได้แชมป์ด้วยนะครับเดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวเรามาว่าเรื่องผลงานกันนะแต่ว่าเขาเป็นใครนะครับเขาไม่ได้เป็นนักฟุตบอลด้วยนะครับไม่ได้เป็นนักฟุตบอลไม่ได้เป็นโค้ชนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องฟุตบอลทางสายตรงนะครับจริงๆอาชีพหลักเขาก่อนหน้าที่จะเข้าสู่วงการฟุตบอลเนี่ยนะครับแทบจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเลยนะครับเป็นนักการเงินจะใช้คำนี้ก็ได้นะครับบาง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 ที่ใช้นักนักบัญชีนักการเงินอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นคนที่เก่งเรื่องการเงินนะครับเงินเงินทองทองนะครับแต่ว่าเอาละอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งนะครับอาจจะไม่ได้ มีความรู้หรือมีปรัชญาในการ ทำทีมฟุตบอลนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับเขาไม่ใช่ผู้จัดการทีมนะครับไม่ใช่แม้กระทั่ง นักฟุตบอลนะครับหรือโค้ชหรือคนที่จะมาอยู่ในสนามนะครับหรือมาคุยเรื่องแท็กติกนะครับเขาเป็นคนที่จะต้องมาคุยเรื่องเงินเงินทองทองครับคุยเรื่องซื้อขายคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็เลยมองคิดว่าในการเป็น นักบัญชีเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับอ่ะก่อนจะอยู่อาร์เซนอลอยู่แอตเลติโกมาดริดเราทราบแล้วนะครับก่อนอยู่แอตเลติโกมาดริดล่ะอยู่ที่ไหนมาก่อนนะครับเคยทำงานให้กับทางด้านปาม่าแล้วก็เจนัวในลีกอิตาลีมาก่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนอิตาลีครับนะฮะปัจจุบันอายุประมาณห้าสิบสามปีนะครับห้าสิบสามปีนะเป็นชาวอิตาลีนะครับแล้วก็เกิดและเติบโตอยู่ที่นั่นนะนะก่อนที่จะมาย้ายงานนะครับมาอยู่ที่สเปนนะครับแล้วก็อยู่สเปนยาวเลยนะครับตั้งแต่ สองพันสิบสาม ไล่เรียงมานะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับถือว่าประวัติคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวไอ้พวกรายละเอียดลงลึกเดี๋ยวเราว่ากันนะครับแต่ว่าผมว่าผลงานเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับผลงานของคุณแบต้าเนี่ยนะครับก็พาทีมนะครับอะไรจะใช้ว่าพาทีมนะมีส่วนร่วมในการทำให้ทีมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนถึงสองสมัยในยุคที่เขาเป็นผอ.อยู่ตรงนั้นนะครับปี สองพัน ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ยังคว้าถ้วยโคปาเดเลนะครับปี สองพันสิบสาม ด้วยนะครับยูโรปาลีกปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับแล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพในปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับก็ถือว่าคืออย่างที่ผมเคยเล่าบ่อยๆนะว่าบางทีฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับมันแพ้ชนะกันตั้งแต่การซื้อขายนักเตะแล้วมันแพ้ชนะกันมันรู้มันแทบจะพอเดาได้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์เนี่ยตั้งแต่การคว้าตัวคนนั้นเสียคนนี้ ตลาดเป็นเงินทองทำยังไงขาดทุนกำไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันพอจะเห็นภาพแล้วนะครับผมก็เลยมองว่าการที่เขาสามารถที่จะเรียกว่า คว้าตัวนักเตะได้นะครับหรือว่าขายได้กำไรเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับเรามาดูเรื่องผลงานของคุณ แบต้ากันเลยดีกว่านะครับแอนเดรสแบต้ากันเลยดีกว่านะครับเเอาด้านดีก่อนดีกว่านะครับด้านดีด้านโดดเด่นนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นคนซื้อนะครับอองตวนกริสมันครับจากเรอัลโซเซดัดในปี สองพันสิบสี่ นะครับด้วยค่าตัวเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แถวๆนี้นะและสามารถขายได้ในราคาหนึ่งร้อยสามล้านปอนด์นะครับร้อยกว่าล้านว่าใช้คำนี้เลยแล้วกันนะก็กำไรหลายเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็กำไรใช้ด้วยนะเพราะอองตวนกริสมันเนี่ยช่วงที่อยู่กับแอตเลติโกมาดริดคำรบแรกเนี่ยเป็นช่วงดีมากๆช่วงที่นักเตะพีคมากนะครับก้าวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักนะครับมีผลงานมากมายคว้าแชมป์กับทีมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องเลยอะนะครับนักเตะสร้างมูลค่าให้กับสโมสรได้นะครับแล้วก็สร้างความประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับคุณแบต้าก็ไปซื้อคืนมาจากบาร์เซโลนาราคาเพียง สิบหก ล้านเท่านั้นเองนะขายไปร้อยล้านซื้อกลับมา สิบหก ล้านเป็นไงเป็นไงนะครับอันนี้ก็เรียกว่ากำไรทั้งไปและกลับเลยนะครับส่วนอีกคนนึงครับไม่พูดก็ไม่ได้จริงๆนะครับนั่นก็คือโรโรดรีครับนะฮะกองกลางทีมชาติสเปนที่เพิ่งคว้าบัลลงดอร์นะครับปัจจุบันอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยก็เคยท้าแข้งให้กับแอตเลติโกมาดริดในยุคที่คุณแบต้าเป็นผู้จัดการเป็นผอ.นั่นเองนะครับโดยที่โรดรีเนี่ยถูกซื้อมาเข้าทีมแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบแปด นะครับตอนนั้นย้ายมาจากเบียเรียลนะครับเบียเรียลนะครับด้วยค่าตัว สิบหก ล้านเท่านั้นเอง สิบหก ล้านเศษๆนะแล้วก็ขายให้แมนซิตี้ หกสิบ ล้านกว่าๆ <laughs> ซื้อมา สิบหก ขาย หกสิบ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่านะครับแต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เรียกว่าคือคือคือเขาไม่ใช่แมวมองต้องบอกแบบนี้ก่อนนะเขาไม่ใช่แมวมองนะเขาไม่ได้ไปคว้าเพชรมาก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะผลงานเขาก็จะเป็นซื้อถูกขายแพง เซ็นสัญญานักเตะอยู่ยาวได้ด้วยค่าเหนื่อยไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปขายต่อได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือผลงานเขานะเราอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเขาคือแมวมองไปปั้นคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับเขาเป็นคนที่เจรจาสามารถที่จะทำให้นักเตะคนนี้ย้ายมาสู่ทีมได้อ่านี่คือนี่คือหน้าที่ของเขาก่อนนะอ่าไปต่อไปต่อนะครับยานโอบรักครับนะฮะก็เป็นหนึ่งคนที่เขาซื้อมาในปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ก้าวมาเป็นผู้รักษาประตูมือต้นๆของโลกนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับหลุยส์ซัวเรสก็เช่นกันนะครับก็ย้ายจากบาร์เซโลนานะครับ มาทีมแอตเลติโกมาดริดเพียงแค่ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับคือตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่าหลุยส์ซัวเรสหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ละแอตเลติโกมาดริดอยากได้แล้วก็ คุณแบต้าทำได้นะครับไปเจรจาจนสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ห้าล้านกว่าๆนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็อีกคนนึงครับยอเรนเต้ครับซื้อจากเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์นั่นเองนะครับก็กลายเป็นตัวหลักตัวจริงนะครับ ดิวที่เละๆเทะๆมีไหมก็ต้องตอบว่ามีนะครับมีเยอะไหมก็ไม่น้อยนะครับมาพูดกันตรงๆนะจะได้ไม่ว่าไม่ได้อวยอย่างเดียวนะนะครับมีดิวที่เขามองว่าล้มเหลวนะครับก็มีหลายดิวนะครับผม ขออนุญาตยกตัวอย่างนะจริงข้อมูลนี้ผม อ่านจากหลายที่แต่ว่าอันที่ผมรู้สึกว่าสรุปดีก็คือของสยามสปอร์ตนะก็จะมีสิบ สิบดิวนะครับเด่นและดับนะของแอนเดรสเบต้านะครับใครอยากจะดูเพิ่มเติมไปดูในนั้นนะแต่ว่าผมขออนุญาตยกมาเฉพาะดิวที่ดับของของคอลัมน์นี้ก็แล้วกันนะ ดิวที่เขามองว่าล้มเหลวนะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือดิว ของเชลฟิลิกส์นะครับที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าราคาร้อยกว่าล้านนะครับหนึ่งร้อยสิบสามล้านปอนด์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ปล่อยแล้วปล่อยอีกเช่าแล้วเช่าอีกยืมแล้วยืมอีกนะครับก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับก็ในเรื่องของตัวเลขก็เรียกว่าขาดทุนย่อยยับนะพูดอย่างนั้นก็ไม่ปานนะครับ ทางด้านของคนอื่นๆนะครับมีเลอมานะครับย้ายจากโมนาโกหกสิบสองล้านปอนด์เดียโกคอสตาครับที่ซื้อมาจากเชลซีตอนนั้นนะครับโอ้โหห้าสิบแปดล้านปอนด์นะครับแต่ว่าก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ทางด้านของโมราต้านะครับก็ย้ายมาจากเชลซีด้วยเหมือนกันนะครับห้าสิบสองล้านนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือบีโตโลนะครับย้ายจากเซบีย่ามาสามสิบสามล้านปอนด์นะครับห้าดิวนี้เป็นห้าดิวที่หลายคนมองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะไม่ work ยังไงบ้าง อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะ ไม่ work ยังไงบ้างไม่ work คือซื้อมาแล้วเล่นไม่ดีนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะว่าผอ.กีฬาเนี่ยนะครับไม่ใช่แมวมองนะครับนะเขาโอเคเขาอาจจะมีส่วนในการตัดสินใจได้บ้างว่าคนนี้ดีไม่ดีนะครับแต่ว่า ตัวหลักคนที่จะที่จะอยากได้มันคือมันคือแมวมองนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมนะแต่ว่าแต่แต่แต่ละสโมสรทำงานไม่เหมือนกันต่างกรรมต่างวาระไม่เหมือนกันเราอาจจะเปรียบเทียบกันเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันแน่ๆคือผอ.กีฬาเนี่ยนะครับ Sport Director เนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ไปคุยเลยนะครับกับเอเจนต์ของนักบอล หรือจะมาไหมมาเท่าไหร่นะครับเราก็ไปคุยกับสโมสรว่ายูมีค่าฉีกสัญญาไหมหรือต่อรองกันอ่ะ ให้ห้าสิบอ่ะขอต่อรองเหลือสี่สิบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือนี่คือหน้าที่ของเขานะครับเพราะฉะนั้น ชัวฟิลิกซ์ซื้อมาหนึ่งร้อยสิบสามล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่สูงนะครับก็อาจจะในเรื่องของการเจรจาที่มันอาจจะไม่ควรสูงขนาดนี้อะไรแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีลที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะเป็นผลงานของเขารวมไปถึงการคว้าแชมป์ต่างๆนานาด้วยนั่นเองนะครับสำหรับอาร์เซนอลเลยดีกว่านะครับว่าคุณแบต้าเนี่ยนะครับจะมาทำอะไรกับอาร์เซนอลบ้างนะครับนะก็ภารกิจหลักๆเนี่ยผมแบ่งเป็นสามส่วนนะครับนะสามส่วนนะอันนี้มนชัยพูดเองนะสามส่วนนะส่วนแรกนะครับ ซื้อนักเตะนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับหมุดหมายสำคัญก็คือกองหน้านะครับอาจจะรวมไปถึงกองกลางด้วยนะครับเพราะว่าเราก็มีนักเตะ senior ที่อาจจะโรยราไปในฤดูกาลนี้นะนะครับกองหน้าเป็นปัจจัยหลักที่อาร์เซนอลต้องการนะครับและทันทีที่เขามา อยู่กับอาร์เซนอลนะครับยังไม่ทันจะเปิดตัวเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับก็มีข่าวทันทีเลยว่าอาร์เซนอลสนใจวิกเตอร์โยเคเรสและมีการพูดคุยอย่างจริงจังในดีลนี้แล้วนะครับทั้งทั้งที่ฤดูกาลยังไม่ทันจบเลยนะครับตลาดยังไม่ทันเปิดเลยนะครับก็เรียกว่าเปิดก่อนได้ปูดนะครับนะฮะอาร์เซนอลเอาแล้วนะครับสามารถที่จะเรียกว่าเริ่มต้นการเจรจาแล้วนะครับส่วนจะได้ไม่ได้อีกเรื่องนะนะครับแล้วก็มีกองกลางอย่างซูบิเมนดี้นะครับซึ่งอาร์เซนอลก็หมุดหมายไว้แล้วว่าเอาแน่นะครับในซัมเมอร์นี้นะครับนะก็จะเป็นเรื่องของการซื้อผมคิดว่ากองหน้าเนี่ยหรือว่าแนวรุกเนี่ย จะมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับคนที่มีประสบการณ์แบบนี้การต่อรองแบบนี้พอจะคาดเดาได้ว่าเฮ้ยซื้อขายมันควรราคาเท่านั้นเท่านี้เพื่อให้เกิดความ ได้เปรียบของอาร์เซนอลก็แล้วกันนะครับส่วนจะได้เปรียบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าที่แน่ๆมันมีคนทำสิ่งนี้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดมกราคมเนี่ยมันหาเจ้าภาพไม่เจอนะครับมันก็เลยสมกึกสมกักมั่วซั่วไปหมดนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะมี หนึ่งขุนกำลังพลนะครับที่จะทำให้อาร์เซนอลนะครับน่าที่จะนะครับได้เซ็นกองหน้าดีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีนะครับและภารกิจที่สองนะครับเอ่อเป็นภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการขายครับการผ่องถ่ายนักเตะออกจากทีมนะครับก็เรามีนักเตะที่เราจะไม่ใช้แน่ๆเนี่ยผมคิดว่ามีอย่างน้อย ห้าถึงแปด คนเลยนะ ห้าถึงแปด คนเลยนะนะครับอันนี้ผมมุมมองผมคิดนะนะครับมีโอเลกซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกจากทีมนะครับครีเอนเทียนี่นะครับน่าจะออกจากทีมนะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงโทมัสบาเต้นะครับอาจจะรวมไปถึงจอร์จินโญ่นะครับและอาจจะรวมไปถึงแนวรุกอย่างพวก กาเบรียลเชซุสหรือกระทั่ง กาเบรียลมาติเนลลี่อะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับในซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้ถ้าถ้าได้ตัวเลขที่ดีพอและเราได้คนที่จะมาแทนที่ที่มันโอเคนะเพราะว่าอันนี้ผมผมมุมมองผมคิดว่าโดยเฉพาะ นักเตะที่ senior แล้วอายุเยอะแล้วนะครับน่าจะมีการย้ายออกจากทีมโดยที่เราก็อยากได้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าตัวนักเตะกลับมาให้ได้มากที่สุดอ่ะเพราะตั้งแต่เราเนี่ยหลายๆคนอย่างซินเชนโก้จอร์จินโญ่อะไรพวกเนี้ยเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับการที่จะมีคนมาซื้อตังเสียสตังซื้อแพงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายนะเพราะนักเตะไม่ได้โชว์ฟอร์มเท่าไหร่นั่นเองนะครับนี่ก็คือหน้าที่ของเขาเลยจะไปเล่ขายยังไงให้มันได้ เม็ดเงินเข้ามาสู่ทีมนะครับและจะขายใครนะและขายที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับผมคิดว่าก็คือเรื่องของการต่อสัญญานะครับการต่อสัญญานักเตะนะครับตัวหลักของทีมไม่ว่าจะเป็นบูกโยซาก้าวิลเลียมซาลิบา นะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเลยนะครับจริงๆสัญญาที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้เหลือน้อยนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับบางคนเหลือแค่สองปีนะครับหมดฤดูกาลนี้อาจจะแบบเหลือสองปีพอดีพอดีอะไรแบบเนี้ยบางคนแหว่งสองปีมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจที่น่าสนใจแหละครับนะว่าจะสามารถเจรจาต่อสัญญาด้วยค่าใช้จ่ายที่สมเหตุสมผลไหมนะครับเอ่อเราเห็นตัวอย่างนะครับจาก พูดแล้วก็ต้องขออนุญาตพาดพิงนะนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้พาดพิงในมุมในมุมต่อว่ากันนะแต่ว่าเป็นกรณีศึกษานะครับเราเห็นเพื่อนบ้าน ร่วมทีม Premierleague ด้วยกันเนี่ยอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับอันนี้น่าเห็นใจเขาจริงๆนะครับ เซ็นแต่ละครั้งเนี่ยเซ็นสัญญาต่อสัญญานักเตะเนี่ยโอ้โหค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับผู้รักษาประตูกองหน้ากองกลางนะครับพอเวลามันจะปล่อยออกจากทีมเนี่ยมันปล่อยไม่ง่ายนะครับเหมือนมันเงินมันเฟ้ออ่ะแบบ ยูมีอย่างเนี่ยผมยกแล้วผมขออนุญาตยกเป็นตัวบุคคลเลยแล้วกันอย่างมาแคทแรชฟอร์ดอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้อยู่แผนการทำทีมของรูเบนอาโมริมแล้วนะครับแต่อยากจะปล่อยออกจากทีมอ่ะนะครับทำไงดีนะครับไม่มีคนซื้อเพราะว่าจ่ายค่าเหนื่อยไม่ไหวต้องยอมปล่อยยืมแล้วต้องแถมหั่นค่าเหนื่อยให้เขาด้วยอ่าอย่างราฮิมสเตอร์ลิงก็ได้ที่เรายืมมาจากเชลซีเนี่ยนะครับโอ้โหรับค่าเหนื่อยอยู่แบบ สองแสน กว่าเกือบ สามแสน ต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยเชลซีบอกไม่ใช้แล้วแต่คนจะซื้อมันเซ็นในระดับ สามแสน ปอนด์ไม่ไหวไงมันในระดับ สองแสนห้าหมื่น ไม่ไหวไงนะครับมันก็อ่ะงั้นก็เชลซีช่วยจ่ายกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเหลือจ่ายแค่แสนกว่าปอนด์อย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นแสนกว่าปอนด์ที่ที่ผมอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของ ซื้อซื้อขายอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้สัญญาอย่างเป็นธรรมเนี่ย แฟร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับและผมก็เชื่อว่า ถ้าได้คนเก่งมาทำงานนะครับน่าจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของ financial ต่างๆเนี่ยในเรื่องของมันจะมีเรื่องของกฎการเงินอีกด้วยนะครับมันมันจะสืบเนื่องกันที่ผมมองว่าว่าหลังบ้านเนี่ยมันจะถ้าหลังบ้านมันดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะสืบเนื่องไปหน้าบ้านนะครับนะอาจจะก็พาดพิงจ่าฝูงคนปัจจุบันหน่อยลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลังบ้านเขาทำเนี้ยบทำดีมาตลอดนะสังเกตว่าลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อถูกด้วยนะครับซื้อแม็กกาลิสเตอร์สามสิบห้าล้านปอนด์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ซื้อหลายๆคนในราคาไม่ได้แพงรายสัปดาห์ก็ไม่ได้จ่ายสูงเนี่ยนะครับคนที่ต้องจ่ายสูงก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นแกนหลักไม่ได้เป็นส่วนใหญ่นะครับเขาใช้เงินน้อยกว่าเราอีกนะลิเวอร์พูลนะนะครับก็ทำให้เรื่องของกฎการเงินต่างๆนานาเรื่องของสภาพคล่องอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ทีมมัน flow นะครับมันก็ส่งผลในสนามด้วยอันนี้ปรับเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวนอกสนามที่มันส่งผลในสนามนั่นเองนะครับนะอ่ะและนี่คือภารกิจของคุณแบต้านะครับแอนเดรสแบต้าผอ.คนใหม่ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายคนนี้นะครับคิดว่าจะไปได้ด้วยดีกับอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานของเขานะครับว่าจะสามารถที่จะเซ็นดีลแรกให้กับเราเป็นใครบ้างนั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ลาไปแล้วครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ